ก็อย่างที่รู้ๆกันพวกคุณ ชีวิตสาวโรงงาน มันก็วนอยู่แค่นี้แหละ โรงงานที่ฉันทำอยู่ เป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่มาก ตัวอาคารเป็นโกดังสีเทาๆยาวเหยียด ล้อมรั้วด้วยลวดหนามสูงลิบ ป้ายโรงงานตัวเบ้อเริ่ม ก็ตั้งอยู่หน้าประตูทางเข้า ทุกวันฉันต้องรีบเข้ากะแต่เช้ามืด แล้วก็ต้องเลิกงานตอนเย็นย่ำ ตรงหน้าประตูรั้วนั่นแหละ มันจะมีป้อมยามเล็กๆตั้งอยู่ ที่มีลุงชิดแกนั่งเฝ้าอยู่ทุกวัน ฉันกับพี่หนุ่มคบกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าโรงงานอีก ทำงานที่เดียวกันนี่แหละ ทุกวันก็ตัวติดกันตลอด จนกระทั่งอาทิตย์ก่อน ที่เขาต้องรีบกลับบ้านไปดูแม่ที่ป่วยหนัก พอถึงเวลาเลิกงาน